รงนี้เข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอบอกรอบเอวสะโพกนะคุณลูกค้านะเดี๋ยวนุ่มดูให้ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเพราะว่าเหมือนอย่างนุ่มอย่างเงี้ยนุ่มเป็นคนสะโพกใหญ่ เอว30แต่สะโพก40ใช่ไหมแสดงว่าต้นแขนต้นขาใหญ่เห็นไหมคะคุณลูกค้าขาดังนั้นค่ะการที่เราจะมาปรับนะคะตรงรอบรักแร้เราก็จะใส่แบบว่าความรอบรักแร้นุ่มจะใส่อยู่19ถึง20ใช่ไหม19ถึง20ค่ะแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าเอวอ่ะ30แต่สะโพกแค่38แบบนี้แล้วคุณลูกค้ารอบอก36เหมือนนุ่มแบบนี้แสดงว่าคุณลูกค้าเป็นคนต้นแขนเล็กขาเล็กอย่างนี้ใช่ไหมนุ่มก็จะตัดวงแขนนะแค่18นิ้วประมาณนี้นะคะข้อมูลเราก็จะได้แบบว่า ตัดตามรูปร่างนะคุณลูกค้าขาไม่ใช่แบบตัดตาม pattern ที่เรามีอะไรเงี้ยเราสามารถปรับได้เราสามารถปรับได้ตามรูปร่างของคุณลูกค้าเลยคุณลูกค้าสามารถส่งข้อมูลมาให้ทางร้านของเรานะคะให้ทางร้านของเราตัดให้ยินดีค่ะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆวันนี้คุณลูกค้าจ๋าหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าชอบ ตัดออกมาแล้วสวยใช่ไหมสีครีมใช่ไหมซื้อได้ไหม1ผืนได้เลย490 บาทสั่งซื้อเข้ามาได้เลย1ผืน490 บาทค่ะคุณพี่นุ่มมีถุงผ้าแถมให้ด้วยนะ นุ่มมีถุงผ้าแถมให้ฟรีอีกใบหนึ่งด้วยนะนี่ไง นุ่มมีถุงผ้าแถมให้ฟรีอีกใบหนึ่งด้วย490 บาทค่ะ490 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย490 บาทในวันนี้นุ่มมีถุงผ้าแล้วก็ริบบิ้นไว้อะไรแบบนี้แถมให้ฟรีด้วยขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆแต่ถ้าเลือกซื้อเลือกช็อปรับเป็นเซตเลยคุ้มกว่ารับเป็นเซตเลยคุณลูกค้าค่ะเป็นผ้าตัดชุดค่ะซึ่งตัดได้ทั้งชุดเลยนะตัดได้ทั้งชุดเนี่ยอย่างเสื้อกับผ้าถุงแบบนี้ก็คือผ้าตัดชุดนะผ้าตัดชุดที่นุ่มบอก990 บาทนะคะเนี่ยแบบนี้เลยคุณลูกค้าก็สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย 0890416008 งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทยผ้าตัดชุดผ้าไหมผ้าตัดชุดผ้าไหมลายแพรวาสีครีมเซตนี้990 บาทคุณลูกค้าสามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยหรือว่าจะเลือกผ้าเซตนี้แล้วให้ทางร้านตัดให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะรวมไปถึงของขวัญของฝากสุดพิเศษแบบนี้มอบให้เลยสำหรับคุณลูกค้าที่สั่งซื้อผ้าไปตัดเองโอเคนะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยงานผ้าไทยของฝากสวยๆนะคะมีเยอะแยะมากมายให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปกันด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะรับสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงคุณลูกค้าค่ะเราก็มีนะ เขาเรียกว่าอะไรมีของฝันของฝากใช่ไหมเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มพื้นที่ห่างไกลจังหวัดท่องเที่ยวพิเศษก็ไม่บวกเพิ่มทุกกรณีคุณลูกค้าค่ะรวมไปถึงยังรับตัดด้วยค่าผ้าพร้อมค่าตัดวันนี้จัดโปรสุดพิเศษ 2,500 บาทงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ 1,500 บาทถ้าคุณลูกค้าสนใจสั่งตัดคุณลูกค้าก็ต้องสะดวกโอนมัดจำด้วยนะจ๊ะรายละเอียดไซส์ส่งเข้ามาได้เลยทางร้านของเราตัดให้รวดเร็วทันใจ 7-10 วันค่ะตอนนี้คิว 7-10 วันนะคะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจอยากได้เฉดสีไหนเลือกเข้ามาได้เลยขอบพระคุณมากๆนะคะ